ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TAWAN RCN ครับ วันนี้เป็นการเล่น Thane Roaming นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ rov เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที
เดี๋ยวเราไถคิกซี่ตอดคิกซี่ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดักคนที่จะมาเติมล่างดีกว่า ไถคิกซี่เพื่อไม่ให้คิกซี่ไปเติมล่างได้นะครับ แล้วเราก็กลับมาดักต่อนะครับ เพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามไปเติมเพื่อนได้นะครับ หรือไปเติมเพื่อนช้าลงนะครับ ช็อตนี้คิกซี่เขาน่าจะโมโหนะครับ เพราะโดนดักไปหลายรอบ ก็เลยเรียกเพื่อนมารุมผมนะครับ ดีนะเป็นเทนก็เลยรอดมาได้นะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นอาจจะไม่รอดนะครับ คิกซี่มารอดักใคร มาซะลึกเลยนะ อ้าว คิกซี่เลือดน้อยทำไมไม่กลับบ้านล่ะ แบบนี้ก็ได้ป้อมเลยละกัน สวยเลยแบบนี้ได้ทั้งคนทั้งป้อม และได้ป้อมกลางที่สำคัญด้วย ช็อตนี้สวย เอลซูเขาเสียแข็งแล้วก็ได้ป้อมด้วย ฝั่งตรงข้ามเปิดมังกรอยู่เพื่อน มาหน่อยเพื่อน ไม่ได้มังกรแต่ได้คนนะครับ อันติเช็คซะหน่อย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว A blue team tower has been destroyed.
มาช่วยมากังก้า มากังก้าโดนไล่อยู่
Double kill. Double kill. Shut down.
สวย ได้ shutdown แพนด้า ไปเอามังกรได้นะ เปิดมังกรเลย อ้าว โดนลาดเฉยเลย ไม่คิดว่าเอลซูเขาจะขึ้นมาลาดนะเนี่ย อ้าว หมดทีมแบบนี้ก็จบเกมสิครับ ชนะแล้ว คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ